จะอยู่เป็นกลุ่มละ
บ่เชื่อ
มีบ่เชื่อ มีตัวไหม ไม่มีเหรอ
ไม่เห็นนะ
อะโด
ไม่มีไม่มี
ม คันมือนะเนี่ย
โอ้โห
นี่พี่งี้โม้จังพี่กู
<laughs> พอมีตัวไปก่อนเด้อ
พอมีตัวนู่นไปลงนู่น
<laughs>
อื้ออื้อ
มีตัวแพรรี่ระวัง
ตรงไหน มีของอ่ะดิ มีตัวหรือมีของ
ตัว
เดี๋ยว
เอามันไปไสแล้วอ้ายเจ้านี่มันตายแล้ว
ดาวแล้ว
ล้มแล้ว
คือบ่เห็นมัน
มันมีเกาะสามหรือเปล่า
แพรรี่เอ้ย แต่กูเห็นมันไปวะ
<laughs> คือบ่เห็นอีหลีเนาะ กินเห็ดก่อน
ยิงถัง
อุ้ย ตกใจ
ไปขี่สลิงได้บ่ ไปขี่สลิงก่อนเด้อเดี๋ยวมา
แป๊บเนี่ยไปภารกิจกัน
เก็บของเผื่อแหน่เด้อ
ในบ้านนี้มีคนเข้าเหรอวะ ไม่มีของปะ
พูดอย่างนี้แสดงว่าตรงนี้ก็อาจจะมีตัวนะ
เออมันไม่น่าลงตัวเดียวนะพี่มันน่าจะมีเพื่อนนะ
ผมมีเกาะหนึ่งเลยไม่อยากอัพ
มีกระเป๋าสองอยู่ตรงนี้
มอนอัพไปเลย เอาสองได้แล้ว
มาเก็บของละงานนี่ขี่แมนแต่สลิงนี่นะ พี่ม่อนเก็บเผื่อด้วย มันต้องขี่กี่รอบวะเนี่ย
มีเก็บเสียงใครจะเอาครับเก็บเสียง
เอาเดี๋ยวเข้าไปแล้วนี่
มอนเราอยู่ไกลมอน
ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมเอาใส่หน้าไม้เองก็ได้พี่
เอาหน้าไม้เหรอ
เอามา
โอ้โห
พี่ม่อน เอาไม่ใช่พี่ม่อนนี่
เอา
เอาชื่อเหมือนกัน
เอา เอา
เหมือนกันตรงไหนวะ
ก็ตรงไอ้นี่ไง ดอกไม้นี่ไง นึกว่าพี่ม่อน
อ๋อ
ดอกไม้ผมไม่เห็นนะผมไม่มีฟอนต์
ไอตัวสัญลักษณ์ไงไอ้งองแงกงองแงก
ผมไม่ได้ใส่ฟอนต์ไป
คล้ายกัน โอ้เนี่ยพี่ยาพี่ยาเบาพี่ยาเบา
อยากได้สองกล่องเหรอครับ
ไปด้วยไปด้วย
มาเลยพี่
เอาเปล่าเอาเปล่าเก็บเสียงใครจะเอา
อันข้างบนไหมไปอันข้างบนไหมข้างบนยาวไหมวะ
เท่าๆกันเลยพี่
ยาวยาว
เท่ากันนะ
ไม่รู้
ข้างบนมีเกาะสามไหมม่อน
ไม่มีพี่ ลูกวงอยู่ไกลเปล่าวะพี่ ไกลอยู่นะเนี่ย
เก็บของกันแป๊บหนึ่ง
ไกลอยู่
ผมพร้อมบวกแล้วของผมอะ
เฮ้ยผมฟูลแล้วผมฟูลแล้ว
ของแพนไม่มีอะไรนะ
เกาะหนึ่งหมวกหนึ่ง
พร้อมแล้วเหมือนกัน
พร้อม
ยา9 กล่อง10 กล่องแล้วเอา
เอาหมากูบาย
โอ้ยเอามาเผื่อแพด้วยกระเป๋าแพยังไม่มีเลยเนี่ย
นี่หัวหาอะไรกิน
จะมีอะไรล่ะ
กินไม่เนาะ
โอ้ได้
เขาให้มาเก็บของไปขี่สลิงเล่นอยู่
หมาเนี่ย
อ๋อ เขาก็อยากได้ภารกิจเนาะ ฮึ ห่วย
ภารกิจโอ้ยเดี๋ยวก็ได้มันก็ได้ขี่อยู่แล้วเดี๋ยวพาขี่ตอนวิ่งหนีก็ขี่เล่นด้วย
<laughs> ตลก
มาเนี่ยมีสลิงอยู่ตรงเนี้ยเยอะแยะที่จะให้
ตลกตอนหมด
โอ้พี่ผมเคยขี่สลิงหนีนะพี่ตกเลยพี่
ขี่สลิง
ตาย
โดนยิง
ตายเดี๋ยว
มอนไง
โดนยิงเนี่ยถ้ามันดักสายตรงนะถ้ามันอยู่ตรงๆอ่ะตาย
ไอเมื่อวานไง
ถ้ามันอยู่ปลายขวางสลิงอ่ะเราไม่ตายหรอก
ที่เมื่อวานเราว่ายน้ำแล้วมอนขึ้นสลิงไง
ไม่มีทางยิงโดน เอ้า มันก็โดดมาให้กูจังกระสุนลูกซองเนี่ยไม่เอา
โอ้ลูกซองเมื่อกี้ดูดนี่ล่อไป80 นัดเลยนะ
เออ
นี่เอาออกเหลืออยู่30 กว่านัดพอ
หมาผมมันคือโง่อะกินไม่เนาะ
เอาพี่นันแล้วเปล่าเก็บเสียงอ่ะ
ฮะเอา
เอาก็ยังว่าสิเอาอยู่
นึกว่าจะให้แพ รจะเอาก็เลย
พี่มีเกาะสองพี่
ห่วย
ก็ส่องได้แล้วอ๋อ
เฮ้ย สกามีนี่แต่กระสุนไม่มีว่ะพี่เหมือนมีคนมาว่ะ
อ้าว
เดี๋ยวแพ้เจ้าสโคปซีไปเยอะ
กระสุนไม่มีพี่
เอา
อ้าวชักน่าสงสัย
เห็นแต่ปืน
เดี๋ยว
เกาะสองอยู่บ้านที่มีถังแดงใช่ไหมนี่ หรือบ้านที่ม่อนไป อ๋อเจอละ
กระสุนARหายอ่ะเห็นแต่ปืน
ไม่ใช่มันมาโผล่ใกล้ๆผม
เนี่ยกระเป๋าสองแพรในบ้านเนี่ย หมอกมาแล้วเด้อ
บ้านไหนวะ
นี่บ้านไม้ริมน้ำเนี่ย กระสุนARอยู่บนป้อมนี่ไง นั่นไงใครขี่รถมาวะ
เพื่อนเรา
ตัวเอง
อ๋อ
ไหนไม่เห็นมีเลย
บ้านไม้ริมน้ำนี้กระเป๋าสองนี่กระสุนARอยู่ข้างบนนี้
เอาไงพี่ม่อนจะโหนสลิงเปล่า
ไอพี่ตะขบสี่พี่ ตะขบสี่เนาะในบ้านนะพี่
เดี๋ยวพี่ไปเอากระเป๋าก่อนไม่มีกระเป๋าใส่
นั่นน่ะกระเป๋าข้างบ้าน
สโคปสี่ต้องใส่กระเป๋าเลยพี่
ริมน้ำน่ะ แล้วก็มาเอายานี่เดี๋ยวแบ่งให้ เอาเก็บเสียง
เร็วเร็วเร็ว
เอาหมวก
ผมสลิง
ข้ามฝั่งข้ามฝั่ง
มา
เอารถผูกสลิงไปได้ปะ
รถขึ้นสลิงไปเลยพี่
โอ้มีคนเรียก airdrop ข้างหน้า
โอ้สลิงมันไกลจะโดนหมอกแน่เลย
เจ็บนิดเดียวพี่
โอ้ไม่เป็นไรเราเคลลี่อยู่แล้วเราวิ่งไต่ ขอบได้
โอ้ยโอ้ยหมอกกัดโอ้ยโอ้ยโอ้ย
เออ
โอ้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 มีบวกมีบวก
โอ้โหบ้านฟาร์มเป็นตี้เลยพี่ เดี๋ยวดักยิงหัวไม่งั้น
เอา
อ้าวพี่ม่อนเหรอ
แอรี่ ข้างหลังแพข้างหน้าก็มี
ทางไหนไม่สนแล้วตอนนี้หนีหมอกก่อน
ล้มแล้วล้มแล้ว แตก ข้างหลังก็มีนะเมื่อกี้หลังหมอกอ่ะ แต่รี่อย่าเข้าไปงั้น
ผมวิ่งชาร์จแล้วพี่
ล้มล้ม
มีตรงทุ่งนั่นอีกตัวหนึ่งไม่ใช่ อ้าวเป็น
แตก
ไม่ได้สักคิวเลยอ่ะอ๋อใช่
ข้างหน้าก็มี
ไหนวะ
เอาสโคปสี่ไปไหนวะ
แตกแตกแตก
ใครขโมยสโคปสี่วะ ใครมายืนข้างแพเมื่อกี้
พี่นัน
ไม่ใช่ผมอยู่นี่
พี่นันเอาไปเหรอ
ผมอยู่ตรงนี้ผมกิวอยู่ ผม มอนใส่ร้ายเราแล้ว
ยามีนั่นในศพนั่นกระสุนในอาก็มี เยอะเลย
เรียน AI เยอะไปหน่อย ขอยาหน่อยโอยา ขอยาหน่อยยา
ยาในศพนั่นแหละพี่มีอยู่
โอเคได้ กระเป๋าเต็ม
ที่อัพเกาะใครมีเกาะสองมาอัพเลย
ขออัพนะเพมีก่อสามมันแตกอะ อยู่ตรงไหนพี่
เนี่ยตรงข้างบ้านน่ะ
ถ้าแพ้มาไม่ทันเราจะอัพแล้วนะ
มีเห็ดร้อยตรงนี้ใครจะกิน
พี่นันเนี่ย
ผมพี่ผม
เนี่ยเห็ดร้อยเห็ดร้อยมากินเร็ว
เร็ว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 
วงมาแล้วพี่วงมาแล้ววิ่งเลย
ๆลงมาแล้วเร็วเร็วเร็ว ตัวหกตัว
อ้าวไหนเหตุร้อย
เพื่อนกินแล้ว
เสร็จผมแล้วพี่
ช้าไปแล้วพี่อ่ะ ฮัลโหลมีคนโหนสลิงมาไหม ไม่มี
ไม่มีหรอก
มีศพเปล่าวะน่ะ
ยา กับอะไรไม่รู้
เก็บไม่ได้แล้ววะ
เต็มแล้ว8 กล่องแล้ว
มี4กล่องอยากเก็บนะ
นี่ ข้างหน้าในพี่เห็ด หรือศพวะเนี่ยพี่เห็ด ตรงก้อนหินนี่ต้นมะพร้าวนี่พี่
เอาผมไปล่อแน่เลย
จะล่ออะไรแล้วผมวิ่งมาก่อนพี่อีกเนี่ย
แค่ได้ยินเสียงไอวอลอะ
ใช่ใช่
ตรงนู้นมันก็มีที่อัพเกาะใช่ไหมตรงข้างส้วม
มีตัวเฮีย
พิกัดอ้าวสองคนนู้นไปทางนู้นตายแล้วพี่นัน
ก็ผมวิ่งตามพี่ม่อนมากลัวไม่มีคนชุบพี่ม่อนเนี่ย อ้าวแพรรี่ฆ่าแล้ว
ตายแล้ว
ยุ่งแล้วโอ้ยไม่ได้
โอ้ค่าสองเลยเหรอโอ้โห
ตกใจพี่ด้วยความตกใจของน้อง
พี่ตรงนี้มีศพและรถพี่ เป็นสองตัว
นู่นนู่นนู่นเจอละ
พี่มีตัวมาส่ง
อ้าวพี่นันไปนู่นแล้วเหรออะไรวะ ตาย ไม่ได้ยิงแล้วผมไม่ได้คิวเลย ไปดู
SVD ใช้ดีไหมน่าใช้ดีเหมือนกันไม่ใช้ดี เอ๊ะอยู่ไหนอีกตัววะ
เฮ้ยใครยิงใครยิง มีคนยิงมีคนยิง
อ๋อต้นไม้
โอ้ยหาเอ้ยยิงกู ช่วยเขาด้วย
ไม่ต้องช่วยแล้ว
อ้าวมันหมดแล้วเหรอ
หมดแล้วมันเหลือตัวเดียว
ตอนไหนวะมันหมดตอนไหน
ให้มันรู้สับบ้าง ว่ารอบนี้เราไม่ได้วิ่งหนีนะ
<laughs>